ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลโกรกพระจัดโครงการชุมชนน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมงามตา ประชาสุขสันต์ โดยการนำของท่านคณะผู้บริหารข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างเทศบาลตำบลโกรกพระ ได้ทำการพัฒนาในเขตพื้นที่หมู่ที่ หก บ้านคลองตะสอนพัฒนา เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และชุมชนที่น่าอยู่ ดูสะอาด สบายตา สำหรับผู้ที่เดินทางผ่านไปมา ภายในเขตเทศบาลตำบลโกรกพระ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นเดือนละสองครั้ง ในแต่ละเดือนเพื่อชุมชนที่น่าอยู่ สิ่งแวดล้อมงามตา ประชาสุขสันต์ เทศบาลตำบลโกรกพระ อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์